สวัสดีเช้าวันที่ 11 พฤศจิกายน 2565 วันนี้เราจะมาตั้งสติในการสแกนหาหุ้นโดยที่จะเป็นหุ้นในจังหวะที่มีโอกาสขาขึ้น
อันดับแรกกดมาที่สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม ปรับเพิ่ม ปรับแก้ไขความคมชัด เลือกขั้นสูง แล้วก็เลือก 720p นะครับ ท่านก็จะได้ความเร็วสูงสุด และหน้าตามันก็จะชัดแบบนี้นะครับ อย่าลืมปลดเพิ่มเสียงนะครับ กดครับ กดเพิ่มเสียงของเครื่องมือของท่านก่อนนะครับ
แล้วก็จะเป็นแนวโน้มขึ้นระยะยาว เพราะว่าเราจะต้อง ตั้งค่า condition อยู่ที่การตั้งค่า condition ในการสแกน เราจะเริ่มกันเลยนะครับ เข้ามาที่การสแกนแล้วก็ไปที่ Market Scan นะครับ แล้วก็ไปเลือกนะครับ สแกนเฉพาะในตลาดเซ็ตแล้วก็ตลาด MAI นะครับ โดยจะยกตัวอย่างนะครับในหุ้นเราก็จะใช้หุ้นตั้งแต่ 0 ถึง 3 บาทนะครับกระชับราคาเข้ามานะครับ แล้วก็มี volume ตั้งแต่ 100,000 ถึง 1 billion นะครับ ทนนิดนึงนะครับ ท่านต้องมีทักษะเราก็เข้าใจในการที่เราจะให้ความละเอียดในการที่จะสแกนหุ้นนะครับ เราจะค่อยๆอธิบายไปนะครับ เราก็ใส่เครื่องมือที่จะสแกนเข้าไปนะครับ เบื้องต้นก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็มี volume ตั้งแต่ 10,000 1K ให้ 10K นะครับถึง 100 ล้านนะครับ ตัวสำคัญที่เราจะใส่ก็คือตัว Technical นะครับ ก็คือจะใช้ตัว moving average ใช้ moving average เราก็เลื่อนหา moving average นะครับ เราก็ใส่เข้ามานะครับ ที่นี้เราก็ยังไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ moving average นะครับ มันอยู่ตรง น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ อ๋อโอเคครับ เห็นแล้วครับ เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปหน่อย เราต้องใช้ EMA นะครับ close up นะครับ ใช้ EMA close up หรือถ้าจะให้ละเอียดเข้าไปท่านจะใช้ SMA ก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้จะใช้ EMA close up นะครับ ราคาต้องมี 3 จังหวะก็คือ 2 วัน แล้วก็ 14 วัน แล้วก็ 200 วันนะครับ เอา 3 ตัวนะครับ ก็มาตั้งเลยนะครับ ก็จะเป็น EMA นะครับ 2 วันต้องมากกว่า 2 วัน แล้วก็ต้องมากกว่า 14 วันนะครับแล้วก็ต้องมากกว่าเส้น 200 วัน เพื่อนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อ แสดงให้เห็นเด่นชัดถึงจังหวะการเป็นขาขึ้นนะครับ เราก็กด save นะครับ หลังจากที่เราตั้งแบบนี้นะครับ เราตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กด save นะครับ แล้วก็กด run screen นะครับ ทุกคนครับ กด run screen เสร็จก็จะได้หุ้นในจำนวนที่ เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าเป็นขาขึ้นแน่นอนนะครับ ขาขึ้นเป็นแนวโน้มจังหวะ sideway แล้วทำกำไรได้แน่นอนนะครับ ทีนี้เราก็จะมาใส่เครื่องมือที่เกมแล้วก็บ่งบอกว่ามีจังหวะขาขึ้นอย่างไรเลือกนะครับ เลือกเครื่องมือที่ใส่ อินดิเคเตอร์นะครับ อินดิเคเตอร์ที่จะบอกแนวโน้มแล้วบอก จังหวะการขึ้นการลงที่ชัดเจนก็จะมี Bollinger Band ใส่ Bollinger Band เสร็จก็จะใส่ Linear Regression นะครับเพื่อดูแนวโน้มในทิศทางใหญ่ๆของเขาของราคาหุ้นนะครับเสร็จแล้วก็จะใส่ MACD นะครับเพื่อดูว่ามันเป็นจังหวะการขึ้นอย่างไรนะครับก็คือถ้าราคาของ MACD นี้อยู่เหนือเส้น Signal นะครับ ก็หมายความว่าราคาก็จะพุ่งขึ้นไป ถ้าราคาต่ำกว่าก็จะเป็นจังหวะการเล่นที่ไม่ดี อันนี้คือเป็นบ่งบอกถึงจังหวะการเล่นนะครับคือถึงระยะสั้นระยะยาวเลยโอเคถ้าเราได้แบบนี้นะครับ ก็จะมี MAV 2 วันนะครับคือมันต้องมากกว่า 2 วัน แล้วก็ต้องมากกว่า MAV 14 วัน แล้วก็ต้องมากกว่า MAV 200 วัน แกนออกมาได้ตัว Q House นะครับตัว Q House มันก็เป็นจังหวะกำลัง turn around กลับขึ้นมานะครับ เดิมทีนั้น ตัวนี้นะครับราคา ตัว linear regression มัน sideway down ลงมานะครับ ราคาก็เลยร่วงลงไปนะครับ แต่หลังจากที่มันกระทุ้ง 2 รอบนะครับ คือมันกระทุ้งไปที่เส้นด้านบนสุดของก็คือ linear regression นี่นะครับ มันกระทุ้งไป 2 รอบนะครับ แล้วก็กระทุ้งรอบที่ 3 ก็เลยเป็นจังหวะให้ linear regression sideway up นะครับ ตรงนี้เราก็คือเราเป็นจุดที่เราที่ให้ต้องให้ความสำคัญของเขา แล้วก็เริ่มจากตรงนี้ไปนะครับ ราคาเขาก็จะค่อยๆ sideway กระทุ้ง ให้สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับตัว Q House นะครับ โอเค เรามาดูจังหวะของปัจจุบันของเขาก่อนนะครับ Q House รู้สึกว่า 2-3 วันก่อนก็จะมีแรงเข้ามาของตัว volume นะครับ มี volume เข้ามานะครับ แล้ว MACD ก็พุ่งทะยานขึ้นไป ถือว่าเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป แล้วทีนี้นะครับ จังหวะนี้ก็คือเขาขึ้นมาด้านบนของ linear regression เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หนึ่งในการทำกำไรคือเราต้องทำกำไรขายก่อนนะครับ ขายก่อนนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องขออนุญาตปรับทัศนคติของทุกคนก่อนนะครับ ว่าเรา ที่มาแนะนำ ในหุ้นแต่ละตัวนี้ เราไม่ได้จะแนะนำให้ท่านทำกำไรหรือซื้อขายในสไตล์หรือในแบบของเรา แต่ว่าเราจะแนะนำให้ท่านเพื่อให้ท่านนั้นนำไปประยุกต์ปรับปรุงให้เป็นของตัวเองนะครับ เพราะว่าทุกการลงทุนเป็นความเสี่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องนำไปปรับปรุงใช้สติเยอะๆในการรับฟังก่อนนะครับ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เรา บอกไปเราจะบอกเป็นขั้นเป็นตอน แล้วก็จะบอกเป็นจังหวะของมันว่าการเดินทางของราคาเนี่ยจะเป็นอย่างไร ท่านต้องค่อยๆใจเย็นแล้วก็ ค่อยๆอดทนฟังกันหน่อยนะครับ เพราะทุกอย่างนี่มันคือกำไรนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในคลิปก็คือจะเป็นตัวผลประโยชน์ที่ท่านจะนำไปประยุกต์ใช้งาน เพื่ออ่านเกมในหุ้นแต่ละตัวก่อนที่ท่านจะทำกำไรได้นะครับถ้านักทุนที่เข้ามาใหม่ๆ หรือท่านนักทุนที่ยังมือใหม่อยู่ ก็แนะนำว่าให้ดูช่องเราเยอะๆดูคลิปก่อนหน้าย้อนหลังไปเกือบ1 ปีนะครับ ตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมา ก็จะเข้าใจว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้น ไม่ต้องไป ซื้อหรือไปลงคอร์สแพงๆ อะไรก็แล้วแต่ที่ท่านต้องเสียตังค์คือทุกอย่างที่ท่านเสียตังค์มันคือต้นทุนกำไรที่ท่านจะได้กลับมานะครับหรือว่าท่านไปเรียนคอร์สเขาบอกครึ่งราคาสัก 7,000 บาท 5,000 บาท ไอ้ตัวเนี่ยนะครับ 7,000 บาท 5,000 บาทมันก็คือจุดที่จะเอามาทำกำไรได้นะครับกับหุ้นราคาเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะดูจังหวะถัดไปนะครับอันนี้พอเราเข้าใจแล้วนะครับ ถัดมาก็คือว่า เมื่อไหร่ก็ตามนะครับจากประสบการณ์ของเราแล้วก็แนวโน้มที่เราได้รวบรวมมานะครับ ถือว่าเป็นจังหวะที่จะทำกำไรหรือเป็นความรู้ส่วน ตัวของเราเราบอกได้นะครับเพราะว่าตั้งแต่เรา ดูหุ้นหลายๆตัวมาคือ มันจะมี pattern ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นในกรอบ linear regression นะครับหรือกรอบเส้นเทรดนะครับคือเมื่อไหร่ก็ตามที่มันลงต่ำมามันจะต้อง sideway ขึ้นไปสูงสุดแล้วก็ค่อยๆโค้ง sideway ตรงต่ำมาแล้วก็ค่อยๆขึ้นกลับขึ้นไปแล้วก็จะค่อยๆ sideway ลงมาต่ำเพราะนั้นจุดที่เราจะทำกำไรก็คือจุดที่ซื้อที่ต่ำและขายที่สูงเข้าใจใช่ไหมครับจังหวะของราคานะครับเมื่อไรก็ตามที่มีราคานะครับเทียบกับเวลาสัมพันธ์กับเวลานะครับเกิดขึ้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ ครับอยู่ในเส้นเทรดแนวเทรดนะครับสูงสุดต่ำสุดนะครับถ้าสมมุติว่าราคาอยู่ต่ำสุดมันก็จะค่อย sideway โดยธรรมชาติขึ้นไปที่สูงสุดเมื่อมันขึ้นไปที่สูงสุดเสร็จมันจะ sideway down ลงมาโดยธรรมชาติ เราก็จะ sideway กลับขึ้นไปสูงสุด แบบนี้นะครับไป infinity นะครับไป infinity ทางด้านขวามือนะครับไปแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะครับอันนั้นก็จะเป็นแบบ ที่เรากำลังแนะนำให้ท่านเข้าใจนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันอยู่สูงสุดนะครับเมื่อมันอยู่สูงสุดมันก็จะ sideway ลงมาต่ำสุดมันก็จะ sideway ลงมาต่ำสุดนะครับเมื่อมันอยู่สูงสุดมันก็จะ sideway ลงมาต่ำสุดเมื่อมัน sideway มาต่ำสุดมันจะเป็นไปโดยธรรมชาติ ราคาก็จะ sideway ขึ้นไปที่สูงสุดแล้วเมื่ออยู่สูงสุดเสร็จมันก็จะเป็นธรรมชาติมันก็จะ sideway ลงมาที่ต่ำสุดเมื่อต่ำสุดเสร็จมันก็จะ sideway ขึ้นไปที่สูงสุดโดยธรรมชาติแล้วมันก็จะ เป็นธรรมชาติโดยส่วนตัวของมันมันก็จะค่อยๆ sideway down ลงมานั้นจุดนี้ถ้าเราจะเก็งกำไรคือหุ้นที่จะทำกำไรได้อย่างยาวนานนะครับตัวนี้มันจะต้องลงก่อนนะครับแล้วค่อยสวิงขึ้นไปเพราะอะไรครับเพราะว่ามันจะต้อง sideway จนกระทั่งจุดถึงจุดสูงสุดนะครับก็คือราคาตัวนี้มันจะไปที่ราคาสูงสุดก็คือมันจะทำ new high นะครับที่ 2.24 นะครับเราจะเห็นจังหวะของมันขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้นะครับ1นะครับมันยก low ขึ้นนะครับยก low นะครับ2ทำ new high นะครับทำ new high อันนี้คือ new high เดิมอันนี้คือ new high ใหม่แล้วก็ยก low ขึ้นเรื่อยๆนะครับจะเป็นจังหวะแบบนี้นะครับนี่คือ แนวโน้มที่ท่าน จะต้องนำไปวิเคราะห์แล้วก็ทำกำไรวิเคราะห์ยังไงครับก็วิเคราะห์ว่ามันจะเดินทางขึ้นหรือลงแบบนี้นะครับวิเคราะห์อันดับแรก เราต้องรู้จุดกันขึ้นกันลงของมัน 2 เราต้องรู้ว่าเมื่อมันลงต่ำสุดอยู่ที่ตรงไหนนะครับเราก็ต้องเข้าซื้อที่ราคาต่ำสุด เพื่อให้ได้กำไรในจังหวะสูงสุดขึ้นไปก็คือต้องเก็งกำไรในจังหวะที่มันจะขึ้นไปสูงสุดเมื่อเรารู้จุดต่ำสุดของมันนะครับก็ได้กำไรเรียบร้อยแล้วเราก็รู้แล้วว่าเราจะทำกำไรได้เท่าไหร่ แล้วมันก็เป็นความแน่นอนของมันก็คือว่าสุดท้ายแล้ว ราคามันจะทำกำไรได้สูงสุด แล้วก็ต่ำสุดในกรอบ linear regression กรอบ linear regression เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้แบบนี้ แน่นอนว่าคือหุ้นทั่วไปท่านจะไม่เห็นว่ามันสูงสุดต่ำสุดยังไงนะครับ แต่ตรงนี้ก็คือว่าเป็นจุดสูงสุดของท่านแล้ว ที่ท่านต้องขายทำกำไร และเสร็จแล้วท่านต้องมารอรับหรือว่ารอซื้อในจุดที่คาดว่ามันจะลงมาต่ำสุดนะครับ ท่านก็ดูจังหวะที่เส้นที่มันเทรดหรือเป็นแนวเทรดเยอะๆนะครับ ก็ไปรอซื้อที่จังหวะนั้น พอซื้อเสร็จปุ๊บ ท่านก็ต้องกัดฟันทนถือนะครับกัดฟันทนถือจนกว่ามันจะเป็นกำไรให้กับท่านที่จุดสูงสุดก็คือ linear regression สูงสุด พอขึ้นสูงสุดเสร็จเราก็ขายขายเสร็จรอรับที่ต่ำสุด สูงสุดเราต้องกัดฟันทนถือ แล้วก็มารอรับที่จุดต่ำสุด อันนี้เข้าใจใช่ไหมครับ อันนี้เราแค่ดูแค่จังหวะของตัว time frame day นะครับ แต่ถ้าเราจะเข้านะครับ เราต้องไปดู time frame 5 นาที 15 นาทีนะครับ ว่าเราจะเข้าจังหวะไหนนะครับ จากจังหวะนี้ก็คือว่าเราดูจากจุดนี้นะครับ ลงต่ำสุดนี้เราควรซื้อนะครับ ขึ้นสูงสุดนี้เราควรขายนะครับ ทีนี้จังหวะต่ำสุดนี้ก็ควรซื้อนะครับ จังหวะสูงสุดที่มันขึ้นไปเราไม่ทันนะครับ เราต้องกลับมา ซื้อบริเวณนี้ก่อนนะครับ คือเราต้องซื้อตรงนี้นะครับ ซื้อตรงนี้เพื่อให้มันก็จะ sideway ขึ้นไป ทำให้เราได้กำไร ถ้าเราจะเล่นสั้นๆ เราก็เล่นสั้นได้ใช่ไหมครับ เพราะท่านรู้อยู่แล้วว่า จังหวะการขึ้นการลงของมันคือจังหวะอะไร อย่างเช่น จังหวะต่ำสุดก็อยู่ที่ราคา 2.2 2.02 สูงสุดขึ้นไปก็อยู่ 2.27 อย่างนี้นะครับ อันนี้ท่านก็เก็งกำไรได้ อันนี้ถ้าท่านจะเป็น day trade ท่านก็มาเลือก time frame ที่ท่านพึงพอใจหรือว่าท่านมีเวลาเพียง1-2 ชั่วโมง ท่านก็ มาใช้ time frame 30 นาที ท่านก็มาเก็งกำไรในช่อง 30 นาที ว่าเออเราจะรอซื้อจากที่จุดต่ำสุดนะ ท่านก็รอสั่งซื้อไว้ที่บริเวณนี้นะครับ คือจะต่ำสุด เสร็จแล้วพอได้ซื้อเสร็จ ท่านก็อาจจะตั้งขายที่จุดสูงสุด ถ้าเกิดท่านใช้ AI นะครับ ใช้ AI ในการสั่งซื้อสั่งขายนะครับ มันก็จะเป็นแนวโน้ม เช่นนี้ท่านก็จะทำกำไรได้ระยะสั้นใน Day Trade ท่านก็ทำกำไรได้แล้วแต่ว่าถ้าเกิดท่านดูระยะสั้นแล้ว ไม่คิดว่าไม่มีเวลาที่จะมาสั่งซื้อสั่งขายระยะสั้นๆ ท่านจะเก็บเอาไว้นานๆ ท่านก็ไปดู time frame week แล้วก็ดูจังหวะของ time frame week ว่า จังหวะใดท่านถึงจะเข้าดีนะครับท่านถ้าเกิดท่านเข้าตรงนี้แล้วท่านก็จะทำกำไรได้บริเวณนี้นะครับ หรือมันอาจจะ sideway ขึ้นไปชนเส้น200วันก็ได้ ท่านก็เดาดูนะครับ อยู่ที่ท่านจะวางแผนที่จะคัดกำไรเอาตรงไหนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าถ้าท่านเห็นมันยังคง sideway ขึ้นไปนะครับ แล้วรอจังหวะที่มัน sideway down ลงมาต่ำสุด ท่านค่อยมาซื้อที่บริเวณนี้ แล้วก็ปล่อยให้มันขึ้นไปกระทุ้งอีกรอบในจุดกำไรสูงสุด นี่ก็คือแนวโน้มและเทคนิคในการทำกำไรนะครับ อันนี้ท่านพอจะเข้าใจใช่ไหมครับ ที่เราแนะนำให้ท่านนะครับ ให้ท่านดูนะครับ แล้วก็ จังหวะของตัว time frame week นะครับก็ ดู MACD ด้วยนะครับ แล้วก็ดู volume ด้วยนะครับว่า มันเป็นจังหวะใด คือในทุก time frame ก็มีความสำคัญนะครับในการที่เราจะดูทั้ง MACD แล้วก็ทั้ง volume นะครับ จังหวะมันสอดคล้องกัน เมื่อเราดูเห็นปุ๊บเราก็อาจจะเก็งกำไรได้ อันนี้คือหุ้นตัวแรกนะครับที่เรา แนะนำให้ท่านได้ดูกัน มานะครับ FLOYD นะครับ FLOYD ก็เป็นจังหวะใด เพราะว่าตัวนี้ก็คือว่ามี volume เข้านะครับ ดูก่อนนะครับ มี volume เข้านะครับ มีการเดินทางของ MACD นั้นชี้ขึ้นนะครับแล้วก็ดูที่ราคานะครับ ราคาก็ขึ้นสูงลงสูงนะครับ ราคาล่าสุดก็มันก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องมาดูอีกทีนะครับว่า เราจะทำกำไรตัวนี้ได้อย่างไรนะครับ ก็จะขยายมันขึ้นมา ตัวนี้มันก็จะอยู่บริเวณเส้น 200 วันใช่ไหมครับ ถ้าเราดูตัวนี้เราก็เห็นว่าอย่างนี้มันคงจะทำกำไรไม่ได้นะครับ คือในการทำกำไรนี้มันจะมี 2 แบบก็คือทำกำไรตั้งแต่จุดล่างสุดขึ้นไปสูงสุดนะครับ กับอีกอย่างหนึ่งคือเราต้องทำกำไรจากจุดสูงสุดแล้วก็ลงมาล่างสุด เพราะนั้นก็เลยต้องท่านต้องพิจารณาดูดีๆนะครับ การทำกำไรขาขึ้นหรือทำกำไรขาลงทำกำไรขาลงก็คือขายในจุดที่สูงสุดแล้วก็มันถึงจะได้กำไร แล้วก็มันลงมาต่ำอีกรอบ เราค่อยซื้อในจังหวะขาลงนะอันนี้มันก็จะเป็นการสวิงขึ้นเรียบร้อยนะครับเพื่อมันลงต่ำสุดแล้วมันก็สวิงขึ้นไปสูงสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ จังหวะถัดมามันก็จะค่อยๆ sideway down ลงมา side ลงมาที่จับจุดต่ำสุดนี้นะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเกิดท่านรอสักประมาณสักระยะเวลาสั้นๆ ก็ประมาณสัก 3 อาทิตย์ 2 อาทิตย์นะครับ ราคามันก็จะลงมาต่ำแล้วก็มันก็จะสวิงกลับขึ้นไป หรือนะครับหรือถ้ามันไม่สวิงต่ำลงมาเลย มันก็จะค่อยๆ กระทุ้ง sideway ไปทางด้านข้าง เพื่อกระทุ้งแนวของ linear regression ให้กลับตัว แล้วพอมันกลับตัวมันก็จะเป็นต้นเทรนนะครับ ราคาต่ำๆตรงนี้บริเวณนี้ก็จะเป็นต้นเทรน ให้ทำกำไรต่อไปในอนาคตนะครับสำหรับตัวนี้เราจะไม่พูดมากเพราะว่ามันเป็นจังหวะ sideway down นะครับ เราก็ต้องขออภัยด้วยนะครับว่า คือสแกนออกมาเราหุ้นมันเข้ามาในจังหวะนี้พอดีนะมันอาจจะมีความผิดพลาดนะครับ ก็ต้องขออภัยที่มันเป็นหุ้นจังหวะ sideway down นะครับ เราบอกไว้ว่าคือในทางที่ดีเราจะต้องเล่นหุ้นในจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับเอาดูหุ้นตัวถัดมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป แล้วก็ แนวโน้มก็คือว่ามันจะยก low high ขึ้นเรื่อยนะครับ แล้วก็ยืนเหนือกว่าเส้น200วันตัวนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะ มองจังหวะการเก็งกำไรนะครับ โดยนะครับตัวนี้นะครับเป็นแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง แล้วก็หมายความว่าในวันถัดไปราคาก็จะเสมอตัวหรือ sideway up ขึ้นไปดังนั้นตอนนี้ก็หมายความว่าตรงนี้มันเป็นจุดต่ำสุดของมันเรียบร้อยที่มันลงมา แล้วก็มีเส้น200วันรองรับนะครับเพราะฉะนั้นราคาจังหวะถัดไปมันก็อาจจะเปิดขึ้นไปด้านบนนะครับ แล้วก็ sideway ขึ้นไปด้านบนนะครับ นี่คือจังหวะที่จะทำกำไรท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูดีๆนะครับ คือถ้าเกิดว่าท่านเข้าบริเวณนี้ ถ้ามันไม่ขึ้นไปท่านก็ต้อง ดูว่ามันลงมาต่ำตรงจุดที่เราพอรับการขาดทุนได้เท่าไหร่นะครับ ทุกการลงทุนมันต้องมีการขาดทุนแล้วก็มีการทำกำไรได้นะครับ เราต้องมองทั้งสองทางนะครับท่านนักลงทุนครับอย่ามองด้านเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านคิดว่าท่านเข้าที่บริเวณ 1.19 นะครับได้ท่านก็ ลองเข้านะครับ ถ้าเกิดมันต่ำลงมาถึง 1.19 นะครับท่านอาจจะลองท่านอาจจะช้อนที่ราคาที่เท่าไหร่ ท่านก็ต้องวางแผนนะครับ แล้วพอช้อนเสร็จราคามันก็ดีดกลับขึ้นไปนะครับ มันก็จะไปที่สูงสุดที่ราคาที่จะทำกำไรให้ก็คือจุดสูงสุดของ linear regression นี้นะครับ ก็คือเส้นนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นกำไรที่ 1.50 นะครับกะเก่งนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่า ต้องดูค่าเซตด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราบอกว่ามันจะขึ้นขึ้นขึ้นเนี่ยแล้วเซตมันยังอยู่กับที่หรือมัน sideway down มันก็เป็นไปไม่ได้ที่ราคามันจะพุ่งขึ้นไป คือทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องมีข้อแม้ มันจะต้องมี ข้อแม้อันดับ 1 มี interlock อันดับ 2 หมายว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องมี interlock นะครับ interlock แรกก็คือว่าในการปลดล็อกแรกก็คือเซตต้องมีราคาค่อยๆ sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็เป็น interlock ที่ 2 ก็คือ MACD นั่นอยู่เหนือ Signal แล้วก็ interlock 3 ก็คือมี volume เข้า interlock ที่ 4 ก็เป็นจังหวะยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band อะไรพวกนี้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างทำทุกอย่างมันต้องมีข้อแม้นะครับ สิ่งราคานี้ไม่ใช่มันจะขึ้นกันง่ายๆนะครับ แล้วการเก็งกำไรเราก็ต้องดูว่ามี volume หนาแน่นหรือเปล่าใน time frame day แล้วหรือไปดู time frame อื่นๆที่ท่านเขาคิดว่าจะเหมาะสมก็คือเวลาสั้นๆ ที่ท่านจะมีเวลาเหลือนะครับ อย่างเช่นถ้า ในหนึ่งวันท่านมีเวลาแค่ครั้งสองครั้งท่านก็ใช้ time frame day ถ้าเกิดในหนึ่งวันท่านมีเวลาว่างทั้งวัน ท่านก็อาจจะ ทำกำไรด้วยการดูเรื่อยๆ ก็ดูเป็น1ชั่วโมง ท่านก็ดูครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ท่านก็เข้าใช้ time frame 1ชั่วโมงนะครับเพราะพอมา1 time frame ชั่วโมงชั่วโมงก็คือว่ามันก็จะมีขึ้นมีลงอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องเข้าจังหวะให้ถูกก็คือ แน่นอนว่ามันลงมาต่ำสุดเราต้องเข้านะครับ ตรงนี้ต้องเข้า พอเข้าตรงนี้เสร็จจังหวะมันจะ sideway ขึ้นไป อันนี้ 1 ชั่วโมงเสร็จเราก็ดู time frame เปรียบเทียบถัดไปนะครับ2ชั่วโมงมันจะเป็นจังหวะใด คือมันก็ต้องมีการขึ้นการลงภายใน 1-2 ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นราคามันก็หลังจากที่มันร่วงลงไป มันต้องพยายามดีดขึ้นมาเหนือเส้น2ละวัน แล้วก็พุ่งทะลุขึ้นไปแล้วเราก็จะไปรอขายอยู่ที่ 1.24 อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะตอนนี้มันราคาอยู่ที่ 1.19 นะครับ นี่คือจังหวะในการทำกำไร อันนี้ก็คือยกตัวอย่างให้เห็นถึงเทคนิคที่จะทำกำไร ไม่ว่าจะเป็น time frame สั้น time frame ยาว time frame ไกล แล้วก็ดูว่าเราจะเข้าจังหวะไหน ถัดมานะครับเอคัวนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะขึ้นมาสูงสุดทำกำไรให้สูงสุดนะครับดังนั้นแต่ว่าประเด็นก็คือว่าเมื่อมันขึ้นมาสูงสุดแล้วนะครับ จังหวะถัดมาของเขาของมันคืออะไร เห็นไหมเห็นจังหวะของแท่งเทียนไหมครับ มันจะเป็นไส้เทียนที่กำลังตัดสินใจว่าจะทำยังไงดี มีโอกาสที่จะขึ้นต่อไปในวันถัดไป หรือมีโอกาสที่จะลงมาด้านล่างนะครับ ตัวนี้นะครับทางแอดมินก็แนะนำว่าควรจะต้องขายออกทำกำไรบริเวณนี้ก่อนเลยนะครับ เพราะสุดท้ายแล้วมันจะ sideway down ลงมาแต่ว่านะครับมันลงมาชั่วคราวนะครับ เพราะว่ามันเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ มันก็อาจจะมีการย่อตัวลงมา แล้วก็ สวิงกลับขึ้นไป ตัวนี้ก็จะทำสวิงขึ้นไปหลายรอบก็จะได้กำไรหลายจังหวะนะครับสำหรับเอครัวนะครับลุงอาบทาง channel เราก็พยายามที่จะแนะนำให้ท่านลองดูจังหวะก่อนนะครับ จังหวะของมันนะครับ ท่านอาจจะรับที่ตรงนี้ถ้าท่านยังไม่มีนะครับ พอรับที่ตรงนี้เสร็จต้องดูจังหวะถัดไปนะครับว่ามันจะ sideway down ลงมา หรือมันจะ sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดรับตรงนี้ต้องมีความเสี่ยงสูงนะครับ ท่านต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าท่านจะเป็นชาวดอยได้นะครับ ถ้าเกิดท่านสามารถทนรับความเป็นชาวดอยได้ ท่านก็ ทนถือตรงนี้ไปนะครับ ราคามันจะกลับคืนมานะครับ เพราะอะไรครับ เพราะมันจะยก low ยก high นะครับ ซื้อตรงนี้นะครับ ถามว่าเป็นชาวดอยหรือเปล่า ก็จะเป็นอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ เพราะจังหวะถัดมาราคามันจะกลับมา ที่ 0.7 0.8 นะครับ ดูจาก time frame week นะครับ คือมันมีโอกาสที่จะ sideway up ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ time frame week บอกว่าสูงสุดมันอยู่ที่ราคานี่นะครับ นี่คือจังหวะสูงสุดของ linear regression นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดท่านซื้อราคาเมื่ออยู่ต้นทุนอยู่ที่เท่านี้นะครับ แล้วถัดไปก็คือราคามันจะ sideway ขึ้นไปทำกำไรให้กับท่าน ถ้าเกิดท่านทนถือได้นะครับ มันก็จะเป็นแนวนี้นะครับทุกคนครับ คือราคามันก็ต้องเป็นค่อยๆขึ้นไป เพราะว่ามี MACD แล้วก็มีvolume เข้านะครับ เรียนให้ท่านทราบตามนี้นะครับ ถ้าท่านขัดใจท่านหรือว่าไม่ท่านดูแล้วไม่เข้าใจยังไง ก็ต้อง กลับไปดูดีๆนะครับว่ามันเป็นแนวโน้มเช่นนี้หรือเปล่านะครับ ทั้งหมดทั้งมวลมันมาจากประสบการณ์นะครับซึ่งท่านไม่จำเป็นจะต้องมาใช้เวลาเยอะแยะนะครับ มันจะทำให้ท่านเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ จากการรับชมรับฟังของเรานะครับ แต่ว่าท่านต้องนำไปปฏิบัติประยุกต์ใช้นะครับ ให้เกิดประโยชน์จริง ๆ นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อท่านนักลงทุนนะครับ เพื่อให้ท่านเข้าใจในการเดินเดินเกมของราคา ตัวนี้มันก็ขึ้นไปชนสูงสุดก่อนที่มันจะย่อตัวลงมานะครับ แล้วก็สวิงกลับขึ้นไป ตัวนี้มีเส้น2ระวันอยู่ด้านล่างนะครับสำคัญก็คือตัวเส้นกึ่งกลางของ Bollinger Band นะครับ มันจะดีดกลับลงมาที่กึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็ดีดกลับขึ้นไป ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยก low ยก high ขึ้นไปเรื่อยนะครับ จังหวะของมัน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นราคาของเซ็ตนะครับ สำคัญที่เซ็ตตอนนี้อยู่ที่1,620 30 จุดใช่ไหมครับ ราคาเซ็ตที่มาตรงนี้มันจะต้องเป็นประมาณ1,800 1,900หรือ 1,700 จุดนะครับ มันทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องผนวก แล้วก็ส่งเสริมซึ่งกันและกันนะครับ ถึงจะเป็นไปได้นะครับ นี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือว่าสิ่งที่เราบอกมาก็คือว่าราคามันจะค่อยๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ยก low ยก high ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคน คือทุกสิ่งทุกอย่างในการลงทุนมันต้องใช้ระยะเวลานะครับ แต่ว่าเราร่นระยะเวลาในการลงทุนได้ด้วยการดูคลิป แล้วก็ดูประสบการณ์ของหลายๆคนนะครับว่าประสบการณ์คนนี้มีใกล้เคียงไหมมีโอกาสจังหวะใกล้เคียงอย่างที่เรียนให้ท่านทราบหรือเปล่า ท่านก็พิจารณาดูนะครับว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า และท่านก็ลองนำไปใช้ประยุกต์นะครับ แนวโน้มหรือทักษะจริง ๆ เราจะบอกแนวโน้ม ให้ท่านเอานำไปวิเคราะห์ ท่านก็นำแต่ส่วนดีๆนะครับ ตรงไหนที่ดีท่านก็เก็บเอาตรงส่วนดีๆนั้น ไปใช้ในชีวิต หรือประยุกต์ใช้กับที่ท่าน ใช้งานหรือว่าท่านจะลงทุนนะครับยังไงก็ต้องใช้สติเยอะๆนะครับท่านนักทุนที่เคารพครับ เอายังไงก็ฝากเอาไว้กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดถูกใจกดอะไรก็แล้วแต่ที่คิดว่าท่านจะกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องกราบขออภัยนะครับ แล้วก็ขออภัยอย่างมากถ้าท่านที่ยังไม่เข้าใจนะครับก็ขอให้ท่านได้กลับมาดูแล้วก็วิเคราะห์ให้หนักๆนะครับว่าจะเป็นยังไงจริงๆเราก็อยากจะพูดถึงหุ้นนะครับเห็นไหมครับว่าทีก็จะมีหุ้นที่เราเคยดูเอาไว้นะครับอย่างเดลต้าเราก็บอกว่ามันจะไปที่800 900นะครับมันก็ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเดลต้านะครับแต่ท่าน ลอง ย้อนมองกลับมาในคลิปก่อนหน้าที่เราเคยวิเคราะห์เดลต้าไว้นะครับก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับท่านก็ลองฟังจากในคลิปนั้นแล้วก็พิจารณาดูนะครับว่ามันพอจะเป็นไปได้หรือจะมีโอกาสที่จะเป็นไปได้อย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบหรือเปล่าอันนี้ก็อยู่ที่ตัวท่านนักลงทุนเองนะครับเชื่อใครก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเขาขอร้องหรือมีสิ่งแลกเปลี่ยนอย่างไรก็ลองพิจารณาดูนะครับก่อนที่เราจะลงทุนไปนะครับก็ขอให้ทุกท่านได้กำไรแล้วก็มีความโชคดีนะครับลงทุนยังไงก็ได้กำไรกลับคืนมานะครับก็สวัสดีครับไว้พบกันคลิปถัดไปสวัสดีครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.